สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันนะครับในชุดสรุป 2 ตัวล่างนะครับ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ก็จะเป็นภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับที่เราลงไว้นะครับ ว่าจะมีตัวไหนนะครับมา เทียบดูทั้งหมดนะครับกับภาพรวมของสูตรนะครับในงวดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตนี่ก็ต้องลุ้นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ แต่คลิปนี้ไม่มีสูตรให้ดูนะครับ จะเป็นภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับ หลัก 10นะครับ งวดนี้ก็จะมีอยู่ 6 สูตรนะครับที่ลงนะครับ 1 2 3 4 5 6 หลักหน่วยก็ 6 สูตรนะครับ ทั้งหมดนะครับ ภาพรวมนะครับ ในหลัก 10นะครับงวดนี้ถ้าเรามาไล่ดูก็ เลข 0 จะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ เลข 1 1 2 2 สูตรนะครับที่ได้เลข 1 เลข 2 1 2 3 4 นะครับ เลข 3 1 2 3 เลข 4 1 2 2 สูตรนะครับ เลข 5 1 2 3 4 เลข 6 1 2 3 4 5 เลข 7 1 2 สูตรนะครับ เลข 8 1 2 3 4 สูตรนะครับ หลัก 10 นะครับ วันนี้ก็มองว่านะครับให้น้ำหนักไปที่เลข คู่นะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ ก็ให้น้ำหนักไปที่เลขคู่ส่วนเลขคี่นะครับ เลขคี่ตัวที่เด่นนะครับในหลัก 10 นะครับ ก็จะมีเลข 5 นะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับในหลัก 10 เลขคู่ก็จะมีเลข 2 นะครับ เลข 2 เลข 5 นะครับที่เป็นเลขคี่นะครับ เลข 6 เลข 8 นะครับ อันนี้ ความน่าจะเป็นนะครับ คิดว่านะครับ โอกาสนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็ให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับ ก็จะมีเลข 1 นะครับ เลข 1 1 2 3 4 5 0 นะครับ เลข 1 เลข 2 เลข2ก็มีอยู่1 2 3 4 5เหมือนกันนะครับ เลข3 1 2 3 4เน้นไปที่เลขคี่นะครับจริงมีสูตรที่เหลืออีกนะครับที่ไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็เลข4 1 2 3 4 5เหมือนกันนะครับ2กับ4นี่พอๆกันนะครับใครชอบตัวไหนก็ลองเลือกนะครับผมจะกันไว้ที่ เลข4แล้วกันนะครับที่เป็นเลขคู่นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับชุดเต็มนะครับก็มองว่าเลข5นะครับ หรือใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับเลข6ก็ มีอยู่สูตรเดียวนะครับเลข6เลข7มีอยู่1สูตรเลข8มี2สูตรนะครับเลข9มีอยู่1สูตรนะครับที่เลือกมานะครับที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นอันนี้คือชุดเต็มนะครับหลัก10เลข2เลข5เลข6เลข8ให้น้ำหนักไปที่เลขคู่นะครับกันไว้ที่เลข5นะครับที่เป็นเลขคี่ในหลัก10หลักหน่วยให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับ1 3 4 5กันไว้ที่เลข4นะครับที่เป็นเลขคู่ เลข2เป็นเลขคู่อยู่ที่หลัก10นะครับเลข2กับเลข4ในหลักหน่วยสูสีกันนะครับ จับคู่นะครับตามนี้ชุดเต็มก็จะได้ตามนี้นะครับ16คู่ชุดนะครับชุดเต็ม หลักละ4ตัวจับคู่ก็จะได้16คู่ชุดนะครับถ้าใน16คู่ชุดนะครับถ้าเรามาพิจารณา จากแต้มรวมนะครับงวดนี้ ก็ลองให้น้ำหนักไปที่สูตรนี้นะครับสูตรแต้มรวมซึ่งเป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วแล้วก็สถิติเข้ามาจากงวด17มกรานะครับยังไม่ผิดเป็นตัวเลข5ตัวนะครับ ก็ ลองคัดออกมาจากสูตรนี้ดูนะครับ สูตรนี้ก็จะมีอยู่5แต้มนะครับมีแต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม1แต้ม2ถ้าเราคัดออกมานะครับจาก แต้มรวมสูตรนี้นะครับ แต้ม3แต้ม5ไม่มีนะครับแต้ม6ไม่มีแต้ม7ไม่มีแต้ม6ไม่มีนะครับ แต้ม8นะครับก็จะมีคู่5 3นะครับแต้ม8แต้ม9นะครับ5 4แต้ม0 5 5แต้ม7ไม่มีนะครับแต้ม9นะครับ6 3แต้ม0แต้ม1แต้ม9แต้ม1แต้ม2แต้ม3ไม่มีนะครับอันนี้ คัดจากแต้มรวมสูตรนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาคัดเอาแต้มชนนะครับ ก็จะมีนะครับคู่5 3 5 4 5 5นะครับ6 3 64 65 81 83 84นะครับ ก็จะมีอยู่9คู่นะครับที่ตรงแต้มนะครับถัดจากสูตรนี้ก่อนนะครับ ที่โอกาสนะครับคิดว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับแต้มรวมนะครับ2ตัวล่างนะครับ ก็จะมีอยู่9คู่นะครับที่ตรงแต้มนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูแต้มเด่นแต้มชนนะครับถ้าเอาตามแต้มชนนะครับบางทีก็ แต้มชนก็อาจจะผิดเหมือนกันนะครับหรือว่าสูตรหนึ่งสูตรใดอาจจะผิดอันนี้เราก็ ไม่ได้ฟันธงอะไรนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับถ้าเอาแต้มชนนะครับเดี๋ยวมาคัดตามแต้มชน2สูตรนะครับเทียบชน ก็จะชนกันอยู่ที่แต้ม2แต้ม8แต้ม9ถ้าใน9คู่นี้นะครับเอาตามแต้มชนนะครับทีนี้ ก็ จะมีนะครับแต้ม8 5 3แต้ม9 5 4แต้ม0ไม่ชนนะครับ มีแต้ม9นะครับแต้ม0ไม่ชนนะครับแต้ม1ไม่ชน แต้ม9นะครับแต้ม1ไม่ชนนะครับแต้ม2นะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ1 2 3 4 5 5คู่นะครับที่เป็นแต้มชนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับคู่นี้ก็ออกไปแล้วงวดที่แล้วนะครับออกข้างบนไปแล้วจะ คิดว่าโอกาสก็คงจะน้อยอยู่นะครับก็ เล็งไปที่54นะครับ9แต้ม63นะครับ9แต้มนะครับ8 1 9แต้มนะครับแล้วก็8 4 2แต้มนะครับตามนี้นะครับแต้มรวมนะครับ ชนกัน3แต้มนะครับแต้ม2แต้ม8แต้ม9นะครับ ถ้าให้น้ำหนักใน3แต้มนี้นะครับผมก็มองว่านะครับ เน้นไปที่แต้ม9นะครับ ชอบไปที่แต้ม9นะครับลองดูนะครับก็จะมีอยู่3คู่นะครับ3คู่นะครับ อันนี้ก็เผื่อไว้นะครับแต้ม2นะครับแต่ให้น้ำหนักไปที่แต้ม9นะครับงวดนี้ จะมาไหมนะครับ เลขเด่นนะครับตัวเด่นงวดนี้ก็มองว่า ในหลัก10นะครับในหลัก10ก็ เน้นน้ำหนักให้น้ำหนักไปที่เลขคู่นะครับก็จะมีเลข6กับเลข8นะครับที่มองว่า น่าสนใจนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็ ชอบไปที่เลข1กับเลข3นะครับใครชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ บางทีผมอาจจะเลือกผิดก็ได้นะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ เลขเด่นนะครับงวดนี้ถ้าเป็นหลัก10ก็ มองว่าเลข 6 กับเลข 8 นะครับ ตัวเด่นนะครับ หลักหน่วยก็เลข 1 กับเลข 3 นะครับ ก็ตามนี้นะครับคิดว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ แถวเลข 6 แถวเลข 8 นะครับ หลักหน่วยก็แถวเลข 1 แถวเลข 3 นะครับ ถ้าใครจะพิจารณาจาก ชุดนี้ชุดเต็มก็ลองดูนะครับ บางที แต้มรวมอาจจะผิดนะครับ ถ้าแต้มรวมไม่ผิดนะครับ ถ้าหลัก10มาตามนี้ แต้มรวมไม่ผิดนะครับ ก็อยู่ในชุดนี้นะครับ ในกรอบนี้ แล้วก็ แต้มเด่นก็ตามนี้นะครับ คู่เด่น จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชม ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ในงวดนี้เป็น ชุดสรุปนะครับ2ตัวล่าง ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ ว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้ามันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้นะครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในชุดสรุปบนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ